ครับสวัสดีครับ ขอนำเสนอที่ดินให้เช่าครับ สุวินทวงศ์ซอยห้าสิบสองครับ สุวินทวงศ์ซอยห้าสิบสองแวดล้อมแบบนี้ครับทำเลทองแบบนี้ครับ ปากทางเข้าจากถนนสุวินทวงศ์ห้าสิบสองมีซุ้มนะเข้าสำนักงานที่ดินเขตหนองจอกนะครับเรามีที่สองไร่เข้ามาประมาณสองร้อยยี่สิบเมตรครับ ถมแล้วหัวมุมนะครับ เช่าระยะสั้นระยะยาวจอดเครื่องจักรรถใหญ่เข้าออกสะดวกนะครับแปลงนี้ครับแวดล้อมเปลี่ยนแปลงมากเลยครับ ซอยสุวินทวงศ์ห้าสิบสองของเราแปลงนี้เลยครับ จะมีเบอร์ผมอยู่นะฮะ หัวมุมที่จะเลี้ยวซ้ายไปสำนักงานที่ดินนะฮะ แปลงของเราสองไร่หัวมุมนี้ให้เช่านะครับ เช่าระยะสั้นระยะยาวคุยกันได้เลยนะครับ เช่าระยะสั้นระยะยาวคุยกันได้เลยพื้นที่สองไร่หัวมุมเหมาะทำจอดเครื่องจักร อยู่อาศัยแคมป์คนงานหรือโลจิสติกศูนย์กระจายสินค้า warehouse ต่างๆฮะเราถมแล้วนะครับ เราปลูกต้นไม้ไว้เป็นรั้วอยู่นะฮะตรงนี้สองไร่พอดีนะฮะ มาคุยกันเรื่องค่าเช่าครับ ไม่แพงนะครับ ไม่แพงนะครับคุยกันนะครับราคาขอติดต่อผมได้เลยนะครับพื้นที่ตรงนี้สองไร่ครับ สองไร่ให้เช่านะครับ รถใหญ่เข้าออกได้เหมาะที่จะทำเป็นลานจอดสินค้ากระจายสินค้า warehouse อยู่อาศัยเช่าระยะสั้นระยะยาวคุยกันครับ พื้นที่สองไร่สุวินทวงศ์นะครับ ฝั่งนู้นมองเห็นนะโชว์รูมฮอนด้า ทางเข้าสำนักงาน ที่ดินหนองจอกนะครับเข้ามาประมาณสักสองร้อยห้าสิบเมตรไม่เกินครับ เนี่ยถนนทางเข้ากว้างๆนะครับ น่าอยู่ครับตรงนี้ฮะ กำลังเปลี่ยนแปลงครับซอยสุวินทวงศ์ห้าสิบสามหนองจอกกรุงเทพมหานครครับ นะฮะที่ดินของเราอยู่นี่ฮะ อ่ะผมสาดให้เห็นแวดล้อม แบบนี้เลยครับ แปลงนี้เลยครับแปลงนี้เลยครับโทรหาผมได้เลยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ